โดยหมายเลข 15ของตระกูลชัยเป็นผู้ให้คำตอบ
สายที่พร้อมเริ่ม 0-0 ลูกออกสำโรงเก่าได้แต้ม
ส่งมาโอ้โหไม่ผ่านกำแพงตำหนักไซครับแต่ตระกูลชัยยังได้อยู่หมายเลข56ลูกออกหลังไปครับ
1-0
ก็จะเป็นการเตะจากหน้าประตูของตำหนักแต่มุมฝั่งทิศตะวันตกอีกครั้งหนึ่งครับโดย
สำ
หมายเลข 10มาแล้วครับตอนนี้
เสีย 2-1
โยนมาลูกพันไม่ผ่านผู้รักษาประตูของตำหนักไทยครับ
เสีย ผัดกันส่งคนละหนึ่งครั้งนะครับกติกาใหม่ พร้อมครับ 1-3
ตระกูลชัยจะได้ลูกทุ่ม
ลูกออก
โดยหมายเลข12มาอย่างไรครับ โอ้โห
4-1
ลูกออกข้างสนามไปครับตระกูลชัยได้ลูกทุ่ม
ตาเสร็จได้แต้ม
ทุ่มขึ้นมา
2-4
ครับ เพื่อนยังไม่หันหลังเลยครับ ทุ่มใส่หลังเลยตุ๊บ
ตาเสร็จได้แต้ม
ส่งหลังให้เพื่อน
4-3
ยังครับ ออกตัวแล้วโอ้โหลีลาไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ย สำหรับตระกูลชัยหมายเลข10ยังไงครับลูกออก
ลูกออก
ข้างตระกูลชัย
3-5
ได้ลูกทุ่มไปอีกครั้งหนึ่งหมายเลข12ตัดขึ้นมายังไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้ลูกผู้รักษาประตูมายังไงครับตอนนี้โอ้ เอาแล้วไอ้ตามมายังไงโอ้ ครับตอนนี้ประตูของตำหนักไซ
สำ
สับขึ้นมาว่ายังไงตัวเล็กตระกูลชัย รอเพื่อน เอาแล้วใจเย็นใจ
สำโรงเก่าได้แต้ม7
บอลไม่อยู่บอลไม่เสีย
ลูกออก ตาเสร็จได้แต้ม4-8
ตระกูลชัยจะได้ลูกกินเปล่านะครับ ประมาณ
ตาเสร็จได้แต้ม
30 หลานะครับโดยปักเลยครับ
5
โอ้โหหมายเลข15ของตระกูลชัยครับ
ตาเสร็จได้แต้ม
จับทีเดียวหายเลยครับเข้า เริ่มเกมกันใหม่ครับตอนนี้
6-8
สกอร์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมตระกูลไทย
ลูกออกตาเสร็จได้แต้ม
ใช้ได้ ครับตระกูลใจจะได้เตะลูกจากหน้าประตู
8 7 ตาเสร็จได้แต้ม
ไม่ผ่านการสกัดของ ครับตอนนี้ตำหนักใจครับ
8 เท่า
ยาหอมมาแล้วครับยายน้องนัทนะครับ ตำหนักใจ ลูกละ500 บาทนะครับ
สำรองเก่าได้แต้ม 9 8
เป็นกำลังใจให้กับทีมตำหนักไซครับ ลูกละ500 บาท ตอนนี้ลูกอยู่ในแดนของตระกูลไทย โยนขึ้นมา
เสียตาเสร็จได้แต้ม
ข้ามไปครับ
9 เท่า
ตระกูลไทยทุ่มมาหมายเลข8เป็นยังไงไม่ผ่านการสกัด ตำหนักไซ ตอนนี้อยู่ในแดนของตระกูลชัย15ตำหนักไซ
9
ครับตำหนักไซจะได้ลูกทุ่มโดยหมายเลขที่ชัย
สำรองเก่า 11
สรุปเบียร์ทุ่มขึ้นมายังเป็นผู้เล่นของหนองบัวริน แล้ว
ลูกดี
หมายเลข15โยนขึ้นมาโอ้โห
สำรองเก่าได้ 12 9
ตำหนักไซทุ่มมาว่าไงหมายเลข
ตาเสร็จได้แต้ม
10ตระกูลชัยยังได้ลูกอยู่เร็วทันทีแล้วครับไปแล้วครับ ไอตัวเล็กตระกูลชัยหมายเลข10ต้อง1 2ว่ายังไงครับอยู่ในเขตโทษของ
ลูกออก
ประมาณ 1 ทุ่มนะครับสร้างความหวาดเสียวให้กับ
13 10
ทีมตำหนักไซ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับแต่ละตัวนี่
สำรองแต้มเดียวเกมครับ
ตำหนักไซหมายเลข 15ก็ไม่ผ่านการสกัดของ
10 14
ตระกูลชัยโดยหมายเลข6ตำหนักไซได้ลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
เสีย สำรองเก่าได้แต้ม15เกม
โอ้ ยังครับยังเหนียวครับ
0 0
เสียงนกหวีดดังขึ้นครับในครึ่งแรกนะครับ ผลสกอ
เสีย
ร์ 0-1ตอนนี้
ตาเสร็จได้แต้มผู้เล่นสำรองเก่าโดนตะข่าย
ชม
0
โฆษณา
ตาเสร็จได้แต้ม0 2ตาเสร็จได้แต้ม3 0ตาเสร็จได้แต้ม0 4ลูกออก0 สำโรงเก่าได้แต้ม 1-5 ตาเส็ดได้แต้ม 6-1 ตาเส็ดได้แต้ม 1-7 สำโรงเก่าได้แต้ม 7-2 สำโรงเก่าได้แต้ม 7ตาเส็ดได้แต้ม 3ลูกออกสำโรงเก่าได้แต้ม 8ตาเส็ดได้แต้ม 9-4ลูกดี ตาเส็ดได้แต้ม 4ตาเส็ดได้แต้ม
เกมช่วงครึ่งเวลาหลังครับ สำโรงเกียรติพบกับทางด้านหนองบัวแดงครับ สกอร์จะอยู่ที่0-0
ตาเส็ดได้แต้ม 13
ลูกเตะมุมของทางด้านสำโรงเกียรติ
ตาเส็ดได้แต้ม 14-5
บอลกันมาน้อง ออกข้างไปแล้วครับ บอลไม่โดนใครครับ ที่ไหน
ตาเส็ดได้แต้ม
ของหาเพื่อนโยนมากลางสนาม
หมายเลข
ยังไงบังไว้หมายเลข8เลข9ตอกส้น
ลูกออกตาเส็ดได้ 0-1
ใส่สกอร์แล้วครับจังหวะนี้ห
โห
สำรอง
ชัยตอน
1 เท่า
2-0สำหรับยาหอมนะครับ
ที่
ก็ไม่พ้น
ลูกออกตาสิทธิ์
ไปนะครับคุณชัย
2
หมายบอลมาที่หมายเลข2
ลูกออก 3-1
ไปหมายเลข15 ทุ่มมาแล้วครับ ยังครับอยู่ในแดนไอตัวเล็กที่ทำประตูไว้ยังไงครับอยู่ในแดนของตำหนักใส่ลูก
ลูกออก
ใส่
หนองบัวเรครับ
1-4
ยังครับยังมีโอกาสนะครับสำหรับ
เสีย กับ1
กลุ่มของทาง
โยนขึ้นมาจากหน้าประตูตำหนักไซยังครับตอนนี้ว่ายังไง
ลูกดี
ไซเห็นท่าไม่ดีก่อน
ตาสิทธิ์
มาที่
1-6
ตระกูลชัยจะได้ลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งโดยตำหนักไซไปแล้วครับหมายเลข7ครับว่ายังไงยังครับ
ตาสิทธิ์ได้แต้ม 7-1
ยังมาเพื่อนอยู่โอ้โห
เป็นผู้ของทางหนองบัวเรครับ
โอ้โห
ลูกออกตาสิทธิ์ได้แต้ม
ยังไงครับก็ไม่ผ่านการสกัดของ
ลูกออกตาสิทธิ์ได้แต้ม
ตระกูลชัย
หนองบัวเรน
ตัดลูกขึ้นมาไม่มีใครครับ
9-1
นี่หนองบัวเรน
ลูกออกหลังไปครับ ตระกูลชัยจะได้เตะจากหน้าประตูอีกครั้งหนึ่ง
ลูก ขึ้นมาที่ บริเวณหน้าปากประตู
ไม่เป็นไรครับ
เอาบอลลงอย่างนิ่มๆแต่ก็ไม่
เอาแล้วตระกูลชัย
ตาสิทธิ์ได้แต้ม
ได้ลุ้นแล้วครับโดย โอ้ ลูกข้ามประตูไป
บอลของใส่
ลูกออกตาสิทธิ์ได้แต้ม
อย่างสวยงามแล้วครับ
รอช้าครับลงเร็วเลยครับหมายเลข14เอาบอลลงมาได้แล้วก็ จังหวะนี้ ลูกแมน
ตาสิทธิ์ได้แต้ม
ลูกออกไปแล้ว
ครับจะเป็นการเตะจากหน้าประตูของตำหนักไซนะครับ
ตาสิทธิ์ได้แต้ม15 เกมนักกีฬายูสำโรงเก่าด้วยคะแนน15-1สรุปผลการแข่งขัน